สถานีจะนะที่นี่สถานีจะนะขอผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถที่ถูกต้องให้ครบถ้วนครับ ขบวนรถที่จอดอยู่ที่รับชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามสิบแปด รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้งานโดยสารขบวนรถเที่ยวนี้แล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำขึ้นบนขบวนรถและจัดหาที่นั่งให้เรียบร้อยเลยครับ ขบวนที่สามสิบแปดต้นทางสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เมื่อออกจากสถานีจะนะไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีชุมทางหาดใหญ่เป็นสถานีรายทางถัดไปครับ ผู้โดยสารโปรดอย่าขึ้นหรือลงหรือใช้บันไดในการโดยสาร ท่านอาจพลาดพลั้งได้รับอันตรายจากบนขบวนรถได้ครับทางสถานีรถไฟจะนะในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้บริการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ
ป้ายระวังสะพานแคบเนี่ย